เมื่อประเทศไทยต้องการรีฟอร์มประเทศ เพื่อหลีกเลี่ยง ติดหล่ม ทางเศรษฐกิจ ในช่วงเวลานี้นักเศรษฐศาสตร์หลายท่านออกมาเตือนถึงความจำเป็นในการปฏิรูปประเทศอย่างเร่งด่วน เนื่องจากเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญปัญหาต่างๆ และเพื่อไม่ให้ประเทศไทย ติดหล่ม ในการเติบโตของ GDP การศึกษาและการฝึกอบรม หนึ่งในปัญหาที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือการขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะและคุณภาพการศึกษาที่ลดต่ำลง ซึ่งดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัย ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์แนะนำว่าประเทศไทยจำเป็นต้องปฏิรูประบบการศึกษา เพื่อผลิตแรงงานที่มีทักษะที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดแรงงานนอกจากนี้ยังต้องมีการส่งเสริมการพัฒนาทักษะใหม่ Reskill และการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ ความจำเป็นในการขยายโครงสร้างพื้นฐานดร.อมรเทพ จวลายังกล่าวถึงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะการพัฒนาโครงการรถไฟที่เชื่อมโยงภูมิภาคต่างๆ ให้เข้าถึงกันได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนการขนส่งสินค้าและบริการต่างจากในอดีตที่การลงทุนมักจะมุ่งเน้นไปที่กรุงเทพและปริมณฑลเพียงอย่างเดียวเท่านั้น การเปิดเสรีในตลาด นายบุรินทร์ อดุลวัฒนะ กรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองเห็นว่าการเปิดเสรีในหลายตลาดเป็นสิ่งสำคัญที่รัฐบาลใหม่จำเป็นต้องสนับสนุนเพื่อสร้างการแข่งขันในเชิงเศรษฐกิจ หากสามารถลดข้อบังคับและเพิ่มการแข่งขันในตลาดได้ประเทศไทยจะสามารถพัฒนาตนเองได้ดียิ่งขึ้น ขณะเดียวกันก็มีเรียกร้องให้รัฐบาลปรับปรุงการจัดเก็บภาษีเพื่อให้การจัดสวัสดิการทางสังคมมีประสิทธิภาพรัฐบาลควรพิจารณาเรื่องแวตและการจัดเก็บภาษีที่ตรงไปตรงมามากขึ้นซึ่งจะทำให้การใช้จ่ายของรัฐมีประสิทธิภาพ มาตรการปฏิรูปทางการเกษตรและสังคมสูงวัย รัฐบาลควรสนับสนุนแรงงานในภาคเกษตรให้สามารถออกไปหาช่องทางอาชีพใหม่ๆที่สร้างรายได้ได้มากขึ้นเนื่องจากในปัจจุบันรายได้จากการเกษตรมีน้อยมาก นอกจากนี้ยังควรมีนโยบายที่เอื้อให้ผู้สูงวัยสามารถทำงานต่อได้เพื่อใช้ประโยชน์จากทักษะและประสบการณ์ที่พวกเขามีอยู่ มองไปข้างหน้า ความสำเร็จของการปฏิรูปเหล่านี้อาจไม่เกิดขึ้นทันทีแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าควรหยุดทำการปฏิรูปคำถามสำคัญที่เราต้องถามตนเองคือหากไม่รีบลงมือทำปัญหาเศรษฐกิจที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตจะมีผลกระทบต่อคนไทยโดยรวมอย่างไร โดยสรุปทุกภาคส่วนในสังคมไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเอกชนและประชาชนจะต้องทำงานร่วมกันผลักดันให้เกิดการปฏิรูปอย่างแท้จริงไม่เช่นนั้นประเทศไทยอาจต้องเผชิญกับปัญหาทางเศรษฐกิจที่รุนแรงขึ้นในอนาคต ตรวจสอบข้อคิดเห็นหรือแนวทางที่ท่านเชื่อว่าจะช่วยให้ประเทศไทยสามารถหลีกเลี่ยงการติดหล่มทางเศรษฐกิจได้อย่างไรได้นำเสนอความคิดเห็นของท่านในช่องทางด้านล่าง